อ่ะ มาชมกันอีกคลิปครับกับหน้างานเจ้าวาเลนไทน์ครับผม control ด้วยชายบ้านนาครับ นี่ ขยายสาครับเจ้าของที่บอกถูกใจฝีมือจานชาย <laughs> เลยจ้างให้อ่าขยายสาให้ครับ ลูกแก้ว ครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับ นี่ครับจ้วงให้อ่าสระเป็นสี่เหลี่ยมครับ งานชั่วโมงต่อที่แรกว่ากำลังจะย้ายรถครับเจ้าของที่ก็เลยบอกว่าจ้างต่อ อ่าให้ขยายสระให้หน่อยครับจัดไปครับ นี่ ก่อดินเวี่ยงไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวปรับพื้นที่นานี่แหละ อือ ลูกลังตัวนี้ไหม อู้น่าจะลูกลังได้นี่ นี่ครับงานของเจ้าวาเลนไทน์ครับขยายสระครับตอนนี้ อ่าขยายสระให้เป็นสี่เหลี่ยมนะ สงสัยว่าเจ้าอื่นเขามาขุดไว้เอาไปไม่หมดครับ ก็เลยอ่าเจ้าของที่ก็เลยจ้างให้ทำชั่วโมงครับขยายไหนๆรถก็มาแล้วอู้เจาะเข้าไหมเนี่ย ไหนๆรถก็มาทำชั่วโมงให้แกแล้วครับแกก็เลยจ้างให้ทำชั่วโมงต่อเลยครับให้สระมันเป็นสี่เหลี่ยมให้มันสวยๆ ใช้เวลาไม่นานครับ การขุดแป๊บเดียวแหละ คือลูกหลังครับ อู้ลูกหลังล้วนๆเลยตัวนี้ข้างล่างไหม อ่า แกก็น่าจะเอากองไว้นี่แล้วค่อยไปเขี่ยที่หลังครับ อืม อู้ข้างล่างมีแต่ลูกลังเลยพี่น้อง อุ๊มีแต่ลูกรังครับ ข้างล่างเป็นเม็ดรังแบบนั้นแหละเม็ดเล็กๆครับ มันไม่ใช่ลูกรังนี่นี่ใช่ป่ะ แต่เม็ดเล็กครับ อือหือ นี่เป็นไง อาจารย์ชายบอกว่าประมาณสามชั่วโมงครับ ปรับเกลี่ยแล้วก็ขุด น่าจะเกินนะน่าจะทั้งวันครับวันนี้ น่าจะเย็นพอดีเสร็จครับ นี่ครับที่เหลือก็เหลืออยู่ประมาณช่วงนี้แหละพี่น้องนี่ เขาก็น่าจะมาขุดดินแล้วเจอลูกรังครับขุดไม่ได้ครับ น่าจะเจอลูกรังแบบนั้นแหละ ข้างล่างเป็นลูกรังล้วนๆเลยอ่ะ อือ ลูกรังครับงานนี้ เสียงนิ่มมากเลยนะ เจ้าวาเลนไทน์ครับ เสี่ยบอยก็อยู่นู่นครับมากับเสี่ยบอยครับเอาเจ้า อ่า ซุปเปอร์เกรดครับมา เดี๋ยวเราไปรออาจารย์ชายนอนรออาจารย์ชายอยู่นู่นแหละ ไม่รู้ว่าจะขุดเสร็จประมาณกี่ชั่วโมงครับ <coughs> สุดจัดเดี๋ยวแกก็น่าจะเอารถไถมาลูบครับ แกบอกว่าเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวเอารถไถมาลูบครับ เพราะแกไงแกก็ต้องเอารถไถมาปรับอยู่แล้ว สมชายบ้านนา ผู้กล้าหาญ <laughs> ไป โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ